สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามา ขัดนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงคาร์บอน ซึ่ง ก็ซื้อมาใส่ได้ประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ ยังไม่เคยขัดเลย สีมันก็เริ่มออกเหลืองๆนะครับ จากฝากระโปรงสีดำ เห็นว่า จากกล้องก็จะเห็นออกสีเหลืองๆ แล้วก็ ในส่วนของรอยนะครับ ในส่วนของรอย นี่ครับ รอยก็มีรอยบ้างตามการใช้งาน ก็เป็นรอยพวกเป็น เหมือนลักษณะเหมือนขนแมวครับ แต่จริงๆก็เป็นรอยลึกเข้าไปนิดหน่อย นี้ก็จะขัดนะครับ เพื่อเนี่ยมันเริ่มรู้สึกด้านๆแล้วนะครับ ไม่ค่อยเงา ก็จะขัดทั้งบานนะครับว่า จะเป็นยังไง มาดูกัน อุปกรณ์ในวันนี้นะครับ ก็ มี หนึ่งก็จะเป็นกระดาษทราย ก็ใช้ เบอร์1,000นะครับ ขัดหนึ่งรอบ แล้วก็ เบอร์1,500ครับ ขัดรอบที่สอง ขัดเสร็จแล้วเราก็ใช้ในส่วนของ วันนี้มี2อย่าง ก็เป็น คัพโซ่คาแคร์บายแว็กวันนะครับ เป็นคาครีม อันนี้เป็นไว้คัดละเอียด ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ประมาณ100กว่าบาท ส่วนอันนี้คาโก้นะครับ เราก็ หลายคนเคยใช้แล้วก็ถือว่าใช้ดีนะครับ ฟองน้ำกลมนะครับ ก็ไว้ลงน้ำยา เคลือบน้ำยาขัด ส่วนนี้ก็เพิ่มเติมนะครับ ก็ ใช้ปั่นนะครับ เพื่อที่จะให้ในส่วนของ ฝากระโปรงเงานะครับ ก็ประมาณนี้ ก็อันนี้ยืมมา อันนี้ซื้อเองนะครับ ซื้อเองก็ไม่เกิน300นะครับ อุปกรณ์ก็สามารถขัดได้ เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของ การขัดก่อนเลยนะครับ อันดับแรกก็ปัดนะครับ เช็ดฝุ่นทำความสะอาดในส่วนของฝากระโปรงก่อน นะครับ ก็ปัดฝุ่นออกก่อน ให้สะอาดเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะ ใช้ในส่วนของน้ำนะครับ เนื่องจากว่า มันต้องขัดน้ำนะครับ ต้องขัดด้วยน้ำ ฉีดเข้าไปที่ฝากระโปรง โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมในส่วนของ กระดาษทรายเบอร์พันนะครับ ก็แบ่งเอานะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งแผ่น แบ่งเอา นะครับ เริ่มขัดนะครับ ขัดลักษณะเป็นผิววงกลมนะครับ วนๆ ก็วนซ้ายวนขวาได้หมดครับ แล้วแต่ ก็พยายามอย่าให้โดนในส่วนของสีรถนะครับ ให้โดนเฉพาะในส่วนของฝากระโปรง ขัดให้ทั่วนะครับ ขั้นตอนแรกก็เบอร์พันไปก่อนนะครับ ขัดเบอร์พันไปก่อน ก็วนเป็นวงกลมนะครับ พยายามขัดให้ทั่วนะครับ เพื่อที่จะให้ ในส่วนของ ผิวมันเท่ากันด้วย เพื่อให้ทำการในส่วนของผิวแลกเกอร์นะครับ เห็นไหมแลกเกอร์ก็จะเริ่มลอยออกมา ก็เป็นคราบขี้ไคลนะครับ ที่มันเกิดจาก ในส่วนของผิวฝากระโปรง จะประมาณนี้นะครับ ขัดหยาบก่อนเบื้องต้น เดี๋ยวขออนุญาตขัดให้มันเสร็จก่อนแล้วกันนะครับ ขัดกระดาษทรายเบอร์พันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของ ฝากระโปรงนะครับ มันก็จะเป็นผิวด้านๆนะครับ ผิวด้านๆนี่คือผิวที่เราทำการขัดไปเมื่อกี้มันจะเห็นไหมเห็นไหม เป็นรอยนะครับ ลักษณะนี้ ก็ถ้าตรงไหนมันไม่ได้ เป็นลักษณะของผิวด้านๆก็แสดงว่าตรงนั้นน่ะเราขัดไม่ถึงนะครับ เราก็จะต้องมา เก็บในส่วนตรงนั้นเพิ่ม อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ก็เพิ่มเติม กับตรงขอบเก็บไม่สุด ตรงนี้เข้าไม่สุดนะครับ มันมีกิบล็อก ก็เอาเท่าที่ได้ครับ จะได้ไม่ต้องแกะ รอบแรกก็ประมาณนี้ครับ ขัดหยาบเบอร์พันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการขัดในส่วนของ ขัดละเอียดนะครับ ใช้เบอร์ 1,500 นะครับ 1,500 เพื่อที่จะเก็บผิวเคลียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ค่อยๆขัดนะครับ ถ้า ยิ่งอยากให้มันละเอียดให้มันเงามากเท่าไหร่ก็ ขัดให้มันมากๆครับ 1,500ก็ถือว่าละเอียดนะครับ ก็ กระดาษทรายเริ่มอยู่ในขั้นละเอียดจริงๆก็ละเอียดตั้งแต่เบอร์พันแล้วแหละครับ แต่ว่า งานพวกนี้มันเป็น งานโชว์ผิวก็ต้องใช้เบอร์ละเอียด เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตขัดก่อนแล้วกันครับ ขัดเบอร์ 1,500เสร็จแล้วนะครับ ก็ ผิวก็จะเนียนขึ้นกว่าในส่วนของตอนที่เราขัดเบอร์พันนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็จะเป็นลักษณะด้านๆแบบนี้ครับ ถ้าเราขัดได้เสมอมันก็เท่เหมือนกันนะ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ลองเช็คดูในผิวที่ เคยเป็นรอยนะครับ ตรงนี้ ก็หายแล้ว ขัดออกแล้ว กับเส้นตรงกลางก็หายแล้วนะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะทำการ ขัดนะครับด้วยแว็กขัดหยาบก่อน ก็เดี๋ยวลงแว็กก่อนละกัน แว็กที่จะลงก่อนก็คือคาโก้นะครับ คาโก้ เขย่าก่อน
เนี่ยเหม็น
เหม็นนะครับคาโก้เนี่ย
เหม็น
ใช่เหม็น แต่เพื่อความสวยงามของรถครับ ทนได้ ฉโลมไปทั่วครับ
คือแบบ
นะครับผิวมันจะได้เสมอกัน มันไม่ทั่วเหมือนเดิมนะครับ ไล่ ปั่นจนกว่าจะเงานะครับ ให้ดูฝั่งที่ ปั่นแล้วนะครับ กับฝั่งที่ยังไม่ปั่นก็ ผิวก็จะแตกต่างกันชัดเจนเลย ก็เงาขึ้นเยอะนะครับ เงาจากเดิมเยอะเลย แล้วก็ทำให้ลบรอยที่เป็นรอยเก่าๆออกด้วย เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวปั่นต่อแล้วกันครับ หลังจากขัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่เราลงในส่วนของแว็ก ก็ เงาฉ่ำเลยครับ ก็ ขัดอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็จนกว่าให้มันเงา ก็ประมาณลงแว็กสักประมาณ2รอบครับ ประมาณนี้ พวกรอยต่างๆก็หายหมดแล้วนะครับ รอยบริเวณนี้ ก็หายหมดแล้ว เพิ่มมาก็คือในส่วนของความเงานะครับ โอเค สวยงาม แต่ก็เหนื่อยเอาเรื่องนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ก็ถ้าไงเดี๋ยวมีคลิปอะไรเพิ่มเติมยังไงก็เดี๋ยวอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ